หากมาเลยน้วยงามพี่มาอัปเดตห้องนอนให้ยห็นพี่น้องเฮาได้เบิ่งีเห็นงามๆด้วยนี่แหละคับอีนี้เนาะเมนๆๆแล้วเพิ่นก็มีระบบระเบียงให้อีกแล้วน้องพ่ีเนาะน้ําลิตทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดให้ละเอียดโดยเดียไปทางนั้นก่อนเอ้อยเนาะโดยๆอัสดีสุขดี สวัสดีทั้งสางเด้อครับสบายดีสบายดีและสวัสดีเดอ้อพอแม่พี่น้อง FC เอฟซีเพื่อสุขสุขคนเดอ้อ วันนี้ก็มาพบมาพอกับสาวรำพอนอีกแล้วเนาะสาวรำพอนเองก็เดินทางมาที่บ้านของน้องแพลววันนี้ก็เดินทางมาฮอตจดถึงบ้านของน้องแพลวแล้วเนาะตอนนี้ก็อ่าวันนี้ก็สซิมาอัปเดตเนะาะพี่นอออ้องซิมาอัปเดตเงินซานตัวทีคอเติมไปหันว่า,าหมดกันได้แล้วเนาะสำเร็จแล้วหรือยังเนาะโอเคพูดกัพี่น้องตอนนี้ก็ไปพบไปพากันเลยเนาะ <c oughs> ตอนนี้ทางสาวรำพอนเองกับมาฮอด ข้าวกลุ้าของน้องเพีล่แล้วเนาะกระสิเขาไปหาทางเมย์เป็นก่อนว่าเป็นเห็ดยังอยู่เป็นเป็เห็ดตะลุกข้วกลุ้อยู่แท้นี่สบายดีเด้อเด้อโดยสบายดีป้าเป็นเห็ดยังเด่นี่เห็ดยังเอ้ยเห็ดสวนผักโอ้เห็ดสวนผักโอ้ยอือไว้กินยำฝนเนาะยำฝนนี่ซื้อกินกับแพงจะได้เด้ผักนี่ ทางลักหัวก่อนบ่เอ่ยเหมืองสวนผักเอ่ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยมันมีเพื่อนไก่เห็ดสวนแต่เศร้าเลยเนาะอันนี้ลักหัวเพื่อนเห็ดไก่เฮือนเลยเนาะเอ่ยเนาะเห็ดแข็งแข็งเฮือนเพื่อนเลยเนาะข้างหลังเฮือนเลย ห้าวมันบ um. ่ออะไรนะโอ้โอ้ตัวนี้อ้อมเอียงสันอ้อมผัวค่ะโอ้อ้อมผัวเลยมั่งเอาละโอ้แต่ก่อนปลูกหัวคาเลยมั่งเอกก้อนสันก้อนยิงหัวอืมเลย ดอ,อ,อกนะี่ก็เอาอ,ออกอเนาะแกะดอกสวยออกโดยไม่กระป๋องกระเป๊กมันมีไม่อือน,นี่ก็เป็นไม้ไผ่บ้านฮะเหัหืนตัวนี้ไม้สังไผ่เนาะเป็น,มนไ,ไม้สังไผ่ไผ่บ้านเออเอางาบ้างเลยติ่งมันโอ้งาของไม้ไผ่บ้านนะบอโดยอ๋โอโดยโดยโดย เกี่ยอืมได้เลยตัวนี้เอาอได้เลยตัวนี้ปลูกพักปลูกกินเองโอูกแินปลูกอะไรกินะ่ะเมนเมนอันใดที่อันใดที่แบบว่วาเล็ดได้อันใดที่ปลูกได้ปลูกเลยเเดย บ่วจำเป็นต้องซื้อเพิ่นอือปืูกเพิ่นแต่น้อยเรียนภาษาคำแมนเมนอีกอย่างเขากับบได้มีเงินหลายสิไปซื้อเพิ่นได้เลยซื้อกินถูกหาบเอไว้ได้เนาะอันใดหาได้อันใดเฮ็ดได้เขาก็ต้องเฮ็ดเลยอืมปลูกผักกินเองมันดีแล้วอสนับสนุนเต็มที่เลยจะเอาในผักมาปลูกน้ำพอมนีิปลูกมือได้เจ้าสิปลูกมือได้เป็นยังโบหุเอ้ยเห็ดหัวว้ก่อน โอ้แม่นๆดีแล้วเพราะว่ามันสิได้อันป้องกันสัตว์เลี้ยงลดັ້ນນະແມນຈັພປູກແ້ວພື່ອັດົວນາອຮງບน่ะມັນມັນนໍ່ຫວ່າງຫັ້ນນະມັນບໍ່ຫວ່າງເດີ້ເຂົ້າຫຍ້າສຽມຫຍ້າຈຸກຫັ້ນນະເພິ່ນເຮັດัອ້ໂດຍໂດຍມັນຫວ່າຈຸກຫມກສຽມກບໍ່ນອອົືຍາໄວ S <S อ,อาเบ่งเดินเพิ่นสินปนบปลูกยังไงหมดบ่เออหมดหมดอีหยังเนี้เด้อ,อดนุญาตเด้อโอ้บ่ดเห็นสำเนาเห็นแต่หมดไต้หน่อยหนึ่งโอ้หมดแดงดินหมดแดงบ่เป็นยังมีแนวขาอยู่ใส้อันนั้นก็ได้เลยใส้อันเนา<อ>้าโขิดหมดนะโดยใส้เน้สอซขิดหมดนะสซขาวสซขาวโดยโดยสซขาวขิดหมดนะ มาทุบๆๆๆแล้วก็แล้วก็ข,ข,ข,ข้อข้อใสเห็นนะอืมเลยถ้าเกิป็นกระขยันอันนี้เห็ดตั้งแต่เศร้าๆพี่น้องเลยเอาคุดได้บ่ตนี่เออเอามันสริอกันก่อนเนาะ <laughs> ถ้าก็เริ่มเห็ดมือได้หนิ สวนเจ้านมือซื้อนี่เป็นมือซื้อนี่เออมันีอ,อน้โอ้โดยดยเพื่อเซียนได้ทั้งสร้างคนมาอีกเนาะเลย <c oughs> ้สร้างไปขุดเนยเนยน้องเพลก็เอามาขุดสวนน้ำกำลังพังรักหัวเริ่มสิบปลูกผักน้องเองปลูกผักกินเองปลูกผักปวดสันพิษเอ้ยเอาใส่ฟุ้นมีอยู่บ่กขี้ฟุน้น บ่มีบอกเออดูดีมีงัวเออเดี๋ยวมือหนามือหนาเดี๋ยวเ้าเอาฝุ่นมาให้ฝุ่นคอกงอหนิก็ได้บอได้อ๋อดเดี๋ยวฝุ่นคอกงอมาให้ดูงัวขี้อืมแม่นแหละเฮ้ยปลูกใส่ฝุ่นเอาอไปซื้อน้ำก่อนอืมแล้วอะไรบอสนะอ่อเลยเอาเลือเติบเป็นมีน้องเพล โ <c oughs> ดยเอาเลือกเติอมันจังแน่นนน้าดีเอาเห็ดเพื่อหลายปีเด้อืมเอาเห็ดเพื่อปลูกหลายปีปลูกกินตลอดอาสุบลงเรียบร้อย <c oughs> ที่สูงแถ่ตัวนี้แม่น้องเพล มันก็เป็นยังเออการบังหงเพวะโดยงหวดจองกินเออการบังหุงเลยผวมาสันอือเดีย๋ดยวมันมัาจองบังงก็เป็นมากเป็นเออให้มาติดพี่ไก่เลยเลยมากเลยน่าจะตดมันยังบุทันได้เป็นจะคืออบอแต่ว่ามันเป็นดอกมันล่นโอ้เป็นดอกแล้วล่นนะมันเป็นน้ำดินบมื่หเร็วจะไหนเนาะอย่างนั้นอือนี่เลย เอามาปลูกเลยลายต้นบึงเอ้ยปลูกปลูกเลยลายต้นนึงนเกิดเปต้นเดียวเกิดต้นเดียวมีปวกโอ้ปวกกินหักมันโอ้กันปวกกินหกนนักกันแล้วเลยเนาะม <c oughs> ันก็นตายแล้วเนาะป <c oughs> วกยอดกิ่งมันตายเดี๋ยว <c oughs> ียอดแก้วมันตายเดี๋ยวืี้อืมระติกักระติกหน่อยนั้นโดยโดยเลยเอ้เอาเห็ดต่อไปเด้เอดูดูโดยอย่างไปเบึงทั้งสางเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้มาบันี้กับแปกหูแปกตาทางสางเพิ่นกลมงโมงรังคาเรียบร้อยแล้วเนาะยังขับไปหาทางสางอีก่าเผิ่อเสียดยังต่อเติมขึ้นอีกสบายดีเด้อสบายดีทางสางเด้อดูด อันนี้ถา,า,างเห็ดถัดถางเห็ดระเบียงบมหม่วดจังเลยโอ้เห็ดระเบียงบมโอ้ทางถางถงกรกใจพ่อแท้ เป็นระเบียงทั้งหนากต่ทั้าาทงขังมลนบอทั้งขังทั้งถังอะไรโอ้ตูาา้ไระ อันนี้จะเป็นระเบียงทงางข้าอันนี้ก็สเป็นบอลยางหลินเนาะพี่น้องส่วนฝากตรงนี้ฝากมรงนี้คือเป็นของนอนของน,องนอ้องเพลเนาะสบายดีเดอ้อสบายดีเอ้ยดยสบายดีเมนหักม,มาจะมาแต่โดนและ ลายไลลังก oh, ันมาเนาะอ๋อโดยถ่ายแล้วเาก็เมนนะคุณ hmm. นั oh, ่งเงี่ตามสบายเพยโดยด้วยนาที่ล้วตอนโอ้ได้อ่ะสามหกนัที่ดิเวว่ากันมาเลยงามเพนมาอัปเดตห้องนอนให้เงีนพี่้องเราได้เบิ่งเมนงามเพนโดยนี่แหละเมนเมนเมน แล้วเพื่อนก็มีระบบระเบียงให้อีกเนาะน้องพังนี้เนาะงานบริษัททางสร้างเพื่อนก็เฮ็ดให้ละเอียดโดยไปทางนั่นก่อนเลยเนาะโดยโดยอัสสุขดีสุขดีสบายดีทางสร้างเด้อโดยทางสร้างเพื่อนก็เกี่ยมเอ็มขางเบื้องนี้อีกเนาะ ดีเก่อนทั้งสางผึ่นจะเอาเขื่นฟ้าผึ่นจะต้องมาเทนหนึ่งคนเนาะว่ามันพอดีโบถ้ามันพอดีผึ่นก็จังคอยเอาเขื่นฟ้าอีกเท่านึง Stop. Stop. Saya enggak mau. Enggak mau. Ya udah. Ya udah. หออนอย้อขีไปอะขีไปอะะข้าพเ้าเีนไ้เจเขียตามผอมนตอนนี้ทางสร้างเพิ่นกบเจียมสิขึ้นฟ้าทางบ้าน างด้านบนเพิงแล้วเน,ะนาะ <c oughs> เดี๋ยวถ้าอายเพิ่นมากก่อนเพราะดิรุด <c oughs> right ไไเลยอายเลยแต่ละขันตอนแต่ละขันตอนเพิ่นกนะเพื่อสิสำเร็จให้มาแบบงามกับโบเมนของง่ายพี่น้องเอ๊ะ โย้คาเือเดเดิอตอนันเลี้ย่ทางสรงนั้นนีทางซ่างเป็นเอาพัากราดไปแทงเร้อยแล้วคุณตาเอามาอันนี้คือกันเอาออกมาเลยว่าพอ

เพื่อจะได้ขึ้นฟ้าฟ้าหนึ่งก็ต้องโดยเห็ดให้มันละเอียดนะพอนะเมนเมนเมนสร้างๆเพื่อให้ละเอียดอลีพี่น้องเลย บบเป็นก็ต,ต้องเอาผักส่วนที่แบบมันแบบเหลือหรือว่ามันเกินออกแล้วขอนเนาะโดย,โ,ดยโอ้ต้องเห็ดปองเยี่ยมนออพะพวกโอ้โดยโอ้โดยใหญขาพูดประตูหน่อยเลยนี่ประตูอีกมันบอ

โอเคพี่น้องเลยด้ยสบายดีเด้อพ่อเด้อด้วยเฮากะมาสองมืออือพ่อด้วยไม่แหละทีมงานพอเถาลูกเคยนะพ่อเนาะด้วยเอินใส่เพิ่นได้เด้อพี่น้องโดยทีมงานเก่าจีเยนเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเนี่ลยเนาะแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเพื่อนต่อเติมให้อีกเพื่อนึงเนาะทางซางเป็นก็ได้เฮ็ดแบบพิธีพิถันละเอียดพี่น้อง คือท,ทางสร้างเพิ่นกับใส่ใจทุกๆขั้นตอนเนาะให้ทุกอย่างออกมาดีและก็สวยงามโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอน,นี้ทางสาวลำพนกับซิโคจบคลิปเพียงสนี้เด้อจังใจกับฝากพี่น้องติดตามชมเด็ก็ทั้งไปน้ำกันเด้อเอาไว้มือหนาสาวลำพนกับจมะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าเนาะสำหรับท่านี้ก็มาแล้วขอบใจสบายดี